สวัสดีครับวันนี้มาพบกันกับช่องต่อ remap ครับผม วันนี้ผมจะพาไปชมการ remap ในรูปแบบของผมนะครับ เผื่อพี่ๆเพื่อนๆคนไหนสนใจ remap ติดต่อผมเข้ามาได้เลยครับ ก่อนไปรับชมคลิปฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ช่องต่อ remap ด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่างๆของช่องผมนะครับ ถ้าพร้อมแล้ว เชิญไปรับชมกันได้เลยครับ
เรือนใช้เป็นเรือนอะไรครับ
32ครับ
เรือนเดิมใบ32นะครับ
เรือนใบครับ E85
โอชีดอะไรครับ
โอเค 11ถ้าจำไม่ผิด
10N
ใช่ น่าจะ
อาการรถตัวนี้เป็นไงบ้างครับ ขับปกติไหมครับมีสะดุดมีวอดอะไรช่วงไหนไหม
มันปลายๆมันไม่ค่อยมา
ปลายๆไม่ค่อยมาเหรอ
ใช่
ไล่ไล่เฟืองท้ายไอ้นี่ปะ
เครื่อง18ครับ
คนที่8เลยเหรอ
ใช่
โอ้ เมตรอ่ะ
นี่ท่อมันเพิ่งขาดไปแล้วผมใส่ท่อเดิมมา
อ้าว
แต่ผ่าเหมือนกันนะครับ
ท่อเดิมแต่เป็นท่อเดิมผ่าคอเดิมใช่ไหม
ใช่ครับท่อเดิมครับแต่เสร็จนี่ต้องไปเอาที่แจ้งวัฒนาอีกนะท่อ
อ้าวแล้ว อ๋อคือเอาไปผ่าไว้นู่นเหรอ
ไม่ครับซื้อใหม่เลยครับ
อ๋อวิ่งไปเอาท่อที่นู่น
ใช่ครับวิ่งไปเอาที่แจ้ง
แล้วปกติใส่ท่อผ่าหรือขายไปแล้ว
ปกติใส่ท่อผ่าแล้วท่อผม ที่จะท่อผ่าเพิ่งขาดไปเมื่อวาน
อ๋อมันขาดคอมัน
คอมันขาดไป
อ๋อมันตัดใช่ไหม
ใช่ครับ ตอนแรกที่ไล่เป็นมาใหม่อะวิ่งได้อยู่150ถึงอยู่ แต่นี่เหมือนเม็ดมันสึกไปหมดแล้ว
อืม